สวัสดีครับ สวัสดี พบกับ JRD Channel นะครับ หรือ Rider Channel วันนี้เราก็จะมาทำเปลี่ยนแปลง จากลูกปืนตัวหนอนของลูกปืนบาลานเซอร์นะครับ ที่แก้ปัญหามันหอนหอน มาเป็นลูกปืนแบบแบริ่งนะครับ ลองชมครับว่ามันจะได้เป็นเบอร์อะไรนะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ได้เบอร์ลูกปืน 6904 นะครับ เป็นของนาชิตัวนี้นะใส่ยางดีเข้าไปเลยนะครับ ส่วนซีลน้ำมันก็เป็น 20 37 8 นะครับ เสร็จแล้วแบบ งานเนียนๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ JRD Channel นะครับ หรือ Rider Channel นะครับ ของพวกเราไม่หยุดคิดนะครับ ไม่หยุดคิดไม่หยุดสร้างสรรค์นะครับ คนที่หยุดคิดหยุดสร้างสรรค์คือคนที่ตายแล้วนะครับ ขอบคุณครับ